ก็สวัสดีครับ เที่ยงวันนี้พอดี ได้มาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะ ก็มาเกี่ยวกับเรื่องการนัดตรวจสุขภาพประจำ6 เดือนนะ ก็เลยมีเวลานิดหนึ่งก็เลยพูดกันสักหน่อยเรื่องการเมือง เมื่อวานก็ได้คุยกันไปแล้วว่า การเมืองมันเป็นยังไง ผมก็ย้ำในท้ายคลิปทุกๆคลิปนะครับว่า พี่น้องประชาชนต้องมีวิจารณญาณของตนเอง อย่าให้นักการเมืองที่4 ปีท่านเจอไม่เกิน3 ครั้งเนี่ยมาจูงท่านให้ได้ เราไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ให้นักการเมืองต่างๆ เหล่านั้นมาจูงเรา เพื่อให้เห็นดีเห็นงามกับความคิดที่พวกเขากำลังจะทำผมพูดถึงเรื่องคนสสเขตหนึ่งใช้เงิน 60-70 ล้าน เพื่อไปได้ผลตอบแทนในการเป็นสสแค่4 ล้านกว่าบาท ให้พี่น้องได้คิด ผมย้ำพูดย้ำทำอย่างนี้ ให้พี่น้องได้คิดว่าสิ่งเหล่านั้นนะมัน make sense มันสมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าใช้เงิน 60-70 ล้าน ในการฟักทุนออกมา เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนเงินเดือนในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสเนี่ยแค่4 ล้านกว่าบาท มัน make sense หรือไม่ วันนี้นะครับ ก็สั้นๆ ข่าวการเมืองเถียงกันจังพรรคโน้นพรรคนี้พรรคนั้น มีทุกพรรคมีเขาเรียกอะไรด้อมด้อม ทุกๆพรรคจะมีด้อมออกมาหนุน หรือสร้างโพลเพื่อบางโพลอาจจะบิดเบือน <coughs> โทษครับ บางโพลก็อาจจะจริง บางคนก็อาจจะเชื่อโพลบางคนหรืออาจจะไม่เชื่อโพลแต่นี่ในความคิดของผมนะ1 ใน 4 หรือ 5 พรรคการเมืองที่อันดับต้นๆที่ผมว่าน่าจะนะครับ มาตามรูปแบบ คือผมเรียงตามพรรคการเมืองอันดับ 1 2 3 4 5 ไปเลย ให้พี่น้องได้คิดตามนะ เพราะว่าผมไม่ได้เดินทางไปอีสานและเหนือ ก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ผมก็พอมีพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งอีสานและเหนือที่โทรเช็คข้อมูล โทรถามข้อมูลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความน่าจะเป็นมันเป็นเช่นไร และพรรคการเมืองใดในพื้นเพภาคของท่าน ที่น่าจะได้รับความนิยม ดังนั้นสรุปผลออกมาได้ดังนี้นะครับ คืออันดับหนึ่งพรรคภูมิใจไทย ที่ผมคิดแล้วผมคำนวณแล้วจากเหนือ กลางอีสานและก็ใต้ภาคตะวันออกด้วย ซึ่งถึงแม้โพลภูมิใจไทยจะมาเป็นอันดับ2นะครับ แต่ ด้วยลำหักลำโค่น ด้วยหมัดที่หนักหน่วงพอสมควร หลายคน บอกผมมาว่าทางเหนือและอีสาน ภูมิใจไทยเนี่ย โดยเฉพาะอีสานภูมิใจไทยน่าจะยืนหนึ่ง ในเมื่อภูมิใจไทยยืนหนึ่งภาคใต้ ซึ่งผมก็อยู่ในพื้นเพภาคใต้ ผมก็มั่นใจว่าภาคใต้ภูมิใจไทยก็ยืนหนึ่ง ภาคกลาง ภูมิใจไทยก็ ถึงสองก็เบียดนิดหน่อย แต่ผมว่าภาคกลางก็ยืนหนึ่งไม่รวมกรุงเทพนะ ไม่รวมกรุงเทพ ผมว่าภาคกลางเพื่อภูมิใจไทยก็ยืนหนึ่งภาคเหนืออาจจะเบียดเบียดกัน ฉะนั้นสรุปยอดได้ว่า ด้วย อะไรก็แล้วแต่แหละ ของพรรคภูมิใจไทย ผมมั่นใจ ภูมิใจไทย มาอันดับหนึ่ง นะครับ ส่วนอันดับสองเนี่ย โพลเนี่ยให้พรรค สีส้มหรือพรรคประชาชนเนี่ยมาอันดับหนึ่งทุกสำนัก แต่ความคิดผมว่า มันก็น่ากลัว เพราะผมเชื่อ ว่าพรรคประชาชนจะกวาดที่นั่งกทม 90% ผมมั่นใจเลย แต่พอไปต่างจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าด้วย การเมืองยุคนี้ซึ่งกกต.อาจจะมองไม่เห็น หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่แหละแต่การเมืองครั้งนี้เป็นการเมืองที่ มีการทุจริตกันใหญ่โตมโหฬารที่สุดเท่าที่ชีวิตผม เกิดมาบนโลกนี้ และก็ได้เห็นการทำการเมืองกันมา ซึ่งการเมืองครั้งนี้ หนักที่สุด ผมไม่ประกันนะว่าครั้งหน้า จะเบาหรือหนักกว่าครั้งนี้แต่ครั้งนี้หนักที่สุดเท่าที่ชีวิตผมเคยเห็นมา ซึ่งพรรคประชาชน ก็ เป็นพรรคที่มี โพลชี้มาตลอดว่า เป็นอันดับหนึ่งคุณเท้งเนี่ย นายกก็เป็นอันดับหนึ่งมาตลอด แต่ด้วยความเป็นจริงผมว่า พรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่มีใครเอาจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทย ออกมาขุดคุยกันเลยในการเลือกตั้งครั้งนี้ผมว่าพรรคเพื่อไทยมีโอกาสเบียดพรรคประชาชนนะ สูสีมากคู่นี้ คือในความคิดนะ ในความคิดเพราะว่าผมโทรคุยกับทางอีสานทางเหนือเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ด้วยระบบเขตนะครับ ยังสู้เพื่อไทยยังดีกว่า ประชาชน จะได้กรุงเทพเป็นหลัก อย่างที่ผมว่า แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ ก็จะมาอันดับหนึ่ง น่าจะสัก30กรุงเทพ30บวก60เขตผมว่าประชาชนได้ไม่เกิน30ไม่รู้ว่าใคร เขตนอกรอบนอกนะครับไม่ใช่เขตกรุงเทพกรุงเทพมัน30ยืนอยู่แล้ว ผมในความคิดผม ซึ่งปาร์ตี้ลิสต์ผมก็ว่า30น่าจะมีโอกาสถึง แต่ทีนี้มันได้แค่60เหลืออีก30 70กว่าจังหวัดเนี่ย ผมว่า30ก็เหนื่อยนะ ซึ่งผมมองยังไงก็แล้วแต่ผมว่าพรรคประชาชนยังไงก็ไม่ถึง100พอพรรคประชาชนไม่ถึง100เนี่ยพรรคภูมิใจไทยผมว่า103อัพ มัน203 203ที่เหลืออีก207เนี่ย ผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เบียดเบียด100เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองพอสมควร ฉะนั้น2-3เนี่ยฟันธงไม่ได้แต่ผมยังชี้ไปที่เพื่อไทยนะผมว่าเพื่อไทยยังภาษีดีกว่า ในอันดับ2ซึ่งถ้าเพื่อไทยอันดับ2ก็3ก็น่าจะเป็นประชาชนซึ่งโพลมาเป็นอันดับ1ตลอดเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ มันมีเรื่องแปลกกว่านี้อีกเยอะนะฮะประเทศไทย อันดับ2 3เนี่ยรู้กันแล้วอันดับ4อันนี้ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ ในความคิดผมยังไงก็สีเขียว สีเขียวคือกล้าทำ เพราะจากอะไรจากโพลไม่มีเลยครับ โพลนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีหมายถึงว่าตัว คาดิเดต หรือตัวปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันไม่มีคะแนนเสียงติดขึ้นมาเลย มันสู้ดร.เอยังไม่ได้เลยพรรค กล้าทำ แต่ ผมว่าพรรคกล้าทำไม่ต่ำ40อ่ะ และโดยเฉพาะผมอยู่สงขลา โซนสงขลาพัทลุงตรังนครสุราษฎร์เนี่ย ท่านเชื่อหรือไม่โดยเฉพาะสงขลาเนี่ยผมว่ากล้าทำชนะประชาธิปัตย์ ในตัวจังหวัดสงขลาเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ผมว่าประชาธิปัตย์เนี่ยระบบเขตเนี่ยสู้กล้าทำไม่ได้ ในจังหวัดสงขลานะครับ เรามองแล้วว่า หมัดกล้าทำหนักกว่า ประชาชนไม่ต้องมาพูดเลยไม่มีทางพรรคประชาชน ก็ผมยังเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่า กล้าทำดีไม่ดี ชนะภูมิใจไทยในจังหวัดสงขลาด้วยซ้ำไป ถ้าไม่มีอุบัติเหตุการเมืองนะ เพราะล่ำๆว่ามีรายชื่อ10รายชื่อผู้สมัครสส ที่มีโอกาสจะถูกออกหมายจับซึ่งถ้าถูกออกหมายจับขึ้นมาจริงๆมันทำให้ บางพรรคการเมือง แคนดิเดตอาจจะหลุดได้แคนดิเดตสสนะ ซึ่งผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่อันดับ4เนี่ยผมว่าเป็นกล้าธรรม ซึ่ง คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ไม่มีเลยนะฮะ ตรงข้ามกับพรรคที่5ยังไงก็เหมาะชี้ไปที่ประชาธิปัตย์ ถึงแม้คุณอภิสิทธิ์จะ โชว์ความ ขาวสะอาดของพรรค โชว์วิสัยทัศน์ โชว์ความรู้ความสามารถของคุณกรณ์ในด้านเศรษฐกิจ แต่สุดท้ายแล้วประชาชนตอนนี้ เขามัวคิดแต่กระแสเป็นหลัก เขาไม่ได้คิดถึงคนที่มีความรู้ความสามารถ ตอนนี้ความรู้ความสามารถ ตั้งไว้ก่อน เพราะว่าพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย ผมไม่เห็นพรรคไหนที่ยกนโยบายเด็ดๆเด่นๆขึ้นมาชู ให้ประชาชนเราได้มีโอกาสเลือกและตัดสินใจนะ ฉะนั้นพรรคที่5เนี่ยผมมองยังไงก็เป็นประชาธิปัตย์ผมขอแค่5พรรคนี้แล้วกัน ซึ่งพอเรามามองกันในแนวความคิดนะในแนวความคิดของระบบ บัญชีรายชื่อหรือระบบโพลต่างๆที่ออกมาเนี่ย อันดับหนึ่งก็จะเป็นพรรค ประชาชน ซึ่งผมมองว่าอาจจะหลุดไปอันดับ3อันดับ2คือพรรคภูมิใจไทย จาก2ผมว่าขึ้นมา1อันดับ3เนี่ยพรรคเพื่อไทยนี่ผมว่า3เนี่ยน่าจะเบียดขึ้น2ด้วยซ้ำไป อันดับ4พรรคประชาธิปัตย์ เนี่ยโพลยังพอมีอยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดแต่ผมมองว่ายังไงพรรคประชาธิปัตย์ก็สู้พรรคกล้าธรรมไม่ได้ เพราะอะไร ผมเห็น <coughs> ผมไปที่พัทลุงเขต3พรรคประชาธิปัตย์เก่า ลูกพี่นฤทธิ์ไปอยู่ภูมิใจไทย นนเขมพลมุนินอะไรสักอย่างเนี่ยพรรคภูมิใจไทยซึ่งเขาบอกลอยลำแน่เที่ยวนี้เพราะไม่มี คู่แข่งที่น่ากลัว สุดท้ายมีพี่เอียดมีนายกเอียด <laughs> นายกเอียดมาลงกล้าธรรม กลายเป็นตอนนี้ ชื่อนายกเอียดเนี่ย เบียดกับมุนิน หน้าตาเฉยเลย เพราะพี่เอียดกลับมาเป็น มีชื่อชั้นที่ และมีโอกาสชนะด้วย ไม่ต้องพูดถึงสงขลา 3-4 เขตที่ กล้าธรรม ส่ง ผมก็เคยพูดไปแล้วว่า คือ1น้องปิด2สุรินทร์3น้องเสือ4มังกร ถ้าเกิดมังกรชนะน้องโบ๊ทได้เนี่ยเพราะ3เขตผมให้ ยังไงก็ลอยลำเขตที่4คือน้องมังกร ถ้าน้องมังกรชนะน้องโบ๊ทได้ก็4เขตเป็นของกล้าธรรมในจังหวัดสงขลาแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกไหมครับ ชื่อ ชื่อในโพลต่างๆเนี่ยไม่มีเลย แต่ว่าสสเฉพาะสงขลาเขตเดียวเนี่ยผมให้3ยืนนะ ไม่รวมพัทลุงกระบี่ได้แน่ อย่างน้อย1เขต พัทลุงนี่ ผมว่า2ด้วยซ้ำไป เพราะน้องแหม่มสุพัชรี ลูกพี่สุพัฒน์เนี่ยก็มีโอกาสสูงนะ ในเขตเมือง ซึ่ง ที่เขตอีกเขตหนึ่งก็เป็นลูกพี่พรนายก เป็นสสเก่าจาก รวมไทยสร้างชาติมาลงพรรค เพื่อไทย ก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะน้องเขา น่าจะเป็นเบอร์เต็งตัวเต็งซึ่งเรื่องนี้ก็ฝากให้คิดนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย เราไม่ต้องเครียดอะไรกันมาก ผมพูดมาตลอด ถ้าจะทำการเมืองให้ดี ถ้าจะทำประเทศไทยให้มีความเจริญรุ่งเรือง กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ต้องเลือกคนที่ไม่ชื่อเสียงครับ เลือกคนที่ไม่เอาเงินมายัดในมือท่าน เลือกพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์และ มีนโยบายที่ท่านชอบ การเมืองมันต้องมีอุดมการณ์ครับพรรคการเมืองต้องมีอุดมการณ์ การจะทำพรรคการเมืองคุณต้องมีอุดมการณ์ ไม่ใช่จะเลือกตั้งอยู่แล้วอุดมการณ์คุณคืออะไรคุณยังไม่รู้เลย นี่ถ้าผมไปถามผู้สมัครสสบางคน หลายร้อยคนเลยแหละที่ผมเห็นปักป้ายอยู่ตามถนนหนทางเนี่ย ถ้าผมถามเขาว่าอุดมการณ์ของพรรคคุณคืออะไรผมรับประกันได้เลยเขาตอบไม่ได้ บางคนถ้าถามไม่ต้องอุดมการณ์ถามนโยบายก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป เพราะส่วนมาก จะไม่เห็นนโยบายเนี่ย จะชูกันวาทกรรมซะมากกว่าเราทำได้เราทำแน่เราทำจริง หรืออะไรนะ <coughs> ทำมากกว่าพูด เลือกเรา ความเจริญ จะสู่พี่น้องประชาชนนี่เป็นแค่วาทกรรมทั้งหลายนะ ซึ่งนโยบายไม่มี <laughs> ซึ่งก็ฝากไว้คิดครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะ อยากให้ ประเทศชาติเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง เท่ากับประเทศอื่นๆที่เขา ด้อยพัฒนา ต่ำกว่าเราและตอนนี้ก็เริ่มแซงหน้าเราไปแล้วหลายประเทศในอาเซียนนะ ซึ่ง ผมยังเห็นด้วยกับพลเอกรังสี ที่ ต้องจัดการเรื่องทุจริตให้มันราบคาบ ผมยังเห็นด้วยกับคุณอภิสิทธิ์ที่ ประกาศสู้กับ การทุจริตระบบทุจริตระบบรัฐราชการที่ทุจริต ถ้าไม่มีการทุจริตประเทศเราเจริญแน่นอนฝากไว้คิดสั้นๆครับวันนี้ครับสวัสดีครับ